ว่ายังไงก็ต้องมี การเปิดตัว vivo X สามร้อย Series ในจีนยอดขายทะลุฟ้า การอัปเกรดที่น่าตื่นเต้นของ vivo ทำให้ซีรีส์ใหม่ล่าสุดของพวกเขาเป็นที่นิยมอย่างมาก การเปิดตัวในจีนเพิ่งผ่านไปไม่นาน แต่ผลกระทบก็มหาศาล ยอดขายในวันแรกก็ขายไปได้ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น เครื่อง ซึ่งเพิ่มขึ้นจากซีรีส์ก่อนหน้าเป็นอัตราที่น่าทึ่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่นี่ยังไม่ใช่ทุกอย่าง ยอดขายที่น่าทึ่งนี้แบ่งออกไปยัง X สามร้อย และ X สามร้อย Pro ซึ่งทั้งสองรุ่นก็มีผลกระทบที่น่าทึ่งในการเพิ่มยอดขายทั้งสองรุ่นรวมกันเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับทำให้เป็นการเปิดตัวที่สำเร็จสูงสุด การเปิดตัวที่สำเร็จนี้ทำให้ vivo ตัดสินใจเปิดตัวในยุโรปในวันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้ พร้อมกับเตรียมเปิดตัวในเอเชีย รวมถึงไทย ในช่วงเดือนพฤศจิกายน ซึ่งจะเป็นการเปิดตัวที่น่าติดตามอย่างแน่นอน ความสำเร็จนี้มาจากกล้องที่มีการอัปเกรดอย่างมากกล้องใหม่ของ vivo X สามร้อย Series มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ใหม่ HPB ขนาดเศษ หนึ่งส่วนหนึ่ง สี่ นิ้วที่มอบภาพถ่ายที่ชัดเจนและสวยงามพร้อมกับการออกแบบใหม่ที่มีลักษณะมินิมอลที่น่าสนใจ อีกทั้งยังมีการเปลี่ยนเป็น Dimensity เก้าห้าศูนย์ศูนย์ ซึ่งเป็นโปรเซสเซอร์ใหม่ล่าสุดทำให้มีประสิทธิภาพและความเร็วที่น่าตื่นเต้น การเปิดตัวในจีนที่สำเร็จจนเกินกว่าคาดคิดนี้ทำให้เราเห็นว่า vivo X สามร้อย Series มีศักยภาพที่น่าติดตามอย่างไรก็ตาม การเปิดตัวในยุโรปและเอเชียจะเป็นไปอย่างไร จะสามารถสร้างกระแสเช่นเดียวกับในจีนได้หรือไม่ อย่าลืมติดตามข่าวสารและแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นนะครับ